ถ้าใครสนใจนะคะตัว RD2551 เนี่ยสมมติว่าเราใช้อยู่แล้วแล้วเห็นผลผลิตที่เราทำ มันออกมาโอเคอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราสามารถแนะนำต่อให้เขาได้ซึ่ง เราก็จะมี เปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยค่ะต่อขวดให้โดยที่ทุกคนไม่ต้องสต็อกของนะคะก็คือแค่แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาที่เราแล้วก็แจ้งจำนวนมาว่าต้องการของเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะส่งไปที่ไหนแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ส่งเลขที่บัญชีทิ้งไว้อะไรเงี้ย พอลูกค้าได้รับของปุ๊บเราก็จะโอนไปเลยสมมติลูกค้าสั่ง2 ขวด3 ขวดอะไรเงี้ยเราก็จะได้ไปเลยขวดละ100 บาทประมาณนี้นะคะ ถ้ามีใครสนใจต่อเราสามารถแนะนำต่อได้เลย ของนะคะประมาณนี้คร่าวๆ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ก็คือถ้าสนใจ RD ก็คือเราบอกต่อได้เลยเราจะได้ตรงนี้ขวดละ100 บาทนะคะเราแค่แจ้งชื่อที่อยู่กับเรามาแล้วเดี๋ยวเราจะส่งให้ เลยนะคะ
เราคัดยกโหลก็ได้
ได้ค่ะได้กี่ขวดก็ได้ค่ะก็คือได้ขวดละ100 บาทนะคะ ประมาณนี้
ต้องติดต่อใครเชอรี่
ได้ค่ะติดต่อเชอรี่หรือว่าติดต่อทางใครก็ได้ได้หมดเลยค่ะแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เลขที่บัญชีอะไรเงี้ย
นั่นคือหมายก็ที่อยู่ลูกค้า
ใช่ค่ะว่าให้ส่งไปที่ไหน
ให้ ส่งให้ลูกค้าที่อยู่ที่ไหน
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราใช้เราเห็นผลอยู่แล้วว่า
ดีไหม สบายดี
ผลมันเป็นยังไงเนาะเราอยาก ให้เขาได้ใช้แนะนำต่ออะไรเงี้ย
หลังจากเราเปิดบิลแล้วต่อไปเขาสั่งเป็นโหลโหลเองเขาปลูกหลายๆไร่เองก็ต้องเป็นโค้ชของเรา
ได้เลยค่ะก็ถ้าเกิดเป็นจำนวนเยอะๆเรามาคุยกันในเรื่องของตัวแทนอีกทีนึงแต่นี้คือสมมุติว่า
เจ้านั้น คือพี่หมายความว่าอันแรกเราแนะนำเขาซื้อไปใช้แล้วใช้ดีเขาสั่งตรงเอง
ใช่
คนนั้นก็ต้องเป็นโค้ชเรา
ใช่ครับมันก็จะผูกกับที่
ได้
ค่ะ
อยู่
ค่ะประมาณนั้นเขาก็อาจจะสั่งมาทางพี่นั่นแหละแล้วก็พี่ก็
ค่ะ เขาอาจจะสั่งตรงเพราะมีเบอร์มีอะไร
แต่ถ้าเป็นที่อยู่มันจะมี
อ๋อ
ใช่
บันทึกไว้อยู่แล้วว่าตัว
ได้
ถ้าที่อยู่เดิมก็เป็น
ลูกค้าสั่งจากใคร
ใช่คน
ของ
ใช่
เดิมอะไรอย่างเงี้ยคือให้เราซื่อสัตย์จริงใจต่อกัน
<laughs> ได้ค่ะ
จริง
รู้ตาย
เราคุยกันได้ค่ะเราแค่อยากให้ทุกคนได้ใช้
ค่ะ
งั้นสั่งกับคุณแดงดีกว่าจะได้จ่ายคุณ
ได้
ได้
แดง100
เลยค่ะทางใครก็ได้นะคะที่มีเบอร์อยู่ทางดรโดยตรงก็ได้แจ้งได้เลยนะคะแค่อยากบอกไว้เฉยๆว่าถ้าทุกคนแนะนำแล้วก็เราสามารถแจ้งแล้วก็ได้คอมมิชชั่นตรงนี้ขวดละ100
ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
อยาก
RD2551 2 cc ต่อน้ำ 20 ลิตร ผสมไปเลยนะคะ ละลายน้ำ ลดราก ต่อจากนั้นฉีดพ่น RD2551 เพื่อ สร้างภูมิต้านทานให้กับ ต้นเมลอนที่ยังอ่อนอยู่ นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือ RD2551 จะสร้างภูมิต้านทานให้ แข็งแรง ยอดที่ โผล่ขึ้นมา จะแข็งแรงเร็ว นะคะ ใบอ่อนจะเติบโตเร็ว เป็นภูมิต้านทานที่สำคัญมากนะคะ แต่การฉีดพ่น RD2551 นี่จะขาดเสียไม่ได้เลยนะคะ ช่วงแรกที่พ่นคือ6 โมงเช้าที่สำคัญมากเลย6 โมงเช้านี่ฉีดพ่นเลยค่ะ ถ้า3 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนี่ ก็ 2-3 วันต่อ1ครั้งก็ได้ แล้วสังเกตอาการเมลอน หลังจากที่ดิฉันได้ปลูกมานี่ ยังไม่พบว่าจะ เป็น เชื้อราหรือโรคต่างๆได้ มากจนถึงกับไม่ได้ผลผลิตเลยนะคะ แต่ก็มีบ้างนะคะ มีบ้าง ในการพ่น RD2551 ไม่ต้องกลัวนะคะว่า จะมีกลิ่นเหม็น หรือ เป็นอันตรายต่อตัวเรา ไม่ใช่ฉีดพ่นแต่โรงเรือนหรือ วัสดุเมลอนอย่างเดียวนะคะ ทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่งผักกูด ทุกอย่างค่ะ ฉีดหมดเลย
ก็จะแนะนำในส่วนของตัวผมเองจะเน้นเรื่องของชีวพันธุ์ ในการปลูกเมลอนเป็นหลักนะครับ จะไม่ใช้สารเคมียกเว้นแบบที่ไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองผมปลูกอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ ก็จะเน้นชีวพันธุ์เป็นหลัก โดยเฉพาะ RD เนี่ยผมจะใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่รู้จักอาจารย์กรมาก็ใช้ตลอดเลย หลายปีมากนะครับ ก็เป็น ผมถือว่าเป็นวัคซีนตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับอย่างที่ผมมา เห็นเนี่ยพวก ใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความมัน ผิดจากที่อื่น เพราะพี่แดงเขาจะพ่นพวกนี้ตลอด มีเป็นไม่เป็นอะไรก็ต้องพ่นไว้นี่คือการป้องกัน
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกิน ต้องเดินบนเส้นทาง ตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา